นี่ โอ้ อันนี้แบบประเทศจีนนั่นแหละ มีท้อด้วยนะ
ท้อไข่ เอาเหนียวไว้ระเบียบเรื่องนี้ ใส่
ลองจิมก็สักแก่นกั๋นเนาะ ในมัน น่ากิ๋น ไอ้กั๋นมา
ครับผม
เหมาะครับ จิ้นตังในมันอย่างอัน มันอย่างอัน บะป๊าวกะทิแล้วเนี่ย นุ่มๆ เหมาะๆ อะ เออ แปลกนะ ผมว่ามันจะส้มนะเนี่ย
ลองนั่นก็ผมเบื่อ
เหมาะ เหมาะ เหมาะครับ กิ๋นลูกท้อไปละ ต๋อนนี้บ่ท้อละ ต่อไป
ต้นเขามาขายอะ แล้วก็เอาก้า สองก้า
นี่
ก็แวะนะ
พอกิ๋นแล้วก็คือ ก็ได้ต้นมัน บ่ฮู้จะยี่จะใดก็ เล่นหน่วยนายนั่นหรอกไปปลูกอะ อันก็ อุ้ย
ลดการขยายพันธุ์
เป๋นก๋านขยายพันธุ์ข้ามจังหวัดตี้ดีตี้สุด นี่ มันก็มันมีงุนิดหน่อยแล้วนะ
เต็งเบ่งแล้ว เต็งเบ่งแล้ว
มาได้หมูหัวเนอะ ถ้ารวมกับอายุคนปลูกแล้ว มาได้จะได้กิ๋นกับมันยังหมูเตี้ย
เออ ให้แล้ว ให้แล้ว เออ